การจัดการข้อมูลบุคลากรทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ การจัดการข้อมูลบุคลากร ให้ไปที่ระบบบุคลากร คลิกที่จัดการบุคลากร ระบบจะแสดงรายชื่อขึ้นมา หรือจะทำการค้นหารายชื่อบุคลากรตรงแถบด้านบนก็ได้ ให้เราทำการเลือกบุคลากรที่จะแก้ไขข้อมูล ไปที่คำสั่ง คลิกที่รายละเอียด ระบบจะแสดงข้อมูลส่วนตัว ให้เราคลิกประวัติส่วนตัว ระบบจะแสดงแถบด้านบน ก็จะมีแถบส่วนตัว ที่อยู่ การติดต่อ การศึกษา ประสบการณ์ และความสามารถพิเศษ ให้คลิกที่แถบส่วนตัว ระบบจะแสดงข้อมูลส่วนตัว ให้คลิกที่ช่องเพื่อทำการแก้ไขข้อมูล หรือสามารถคลิกแท็บ drop down เพื่อทำการแก้ไขข้อมูลได้เช่นเดียวกัน กดปุ่มบันทึก กดยืนยัน ก็เป็นการบันทึกข้อมูลส่วนตัว ต่อมาแท็บที่อยู่ การติดต่อ การศึกษา ประสบการณ์ และความสามารถพิเศษ ก็สามารถเพิ่มหรือแก้ไขได้เช่นเดียวกัน เพียงเท่านี้ก็เป็นการจัดการข้อมูลบุคลากรเสร็จเรียบร้อย